คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับ คลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของเจ้าฟ้ากุ้งอุปราชไร้บัลลังก์จะว่าไปแล้ว หัวเรื่องนี้จะหมายถึงแต่เพียงเจ้าฟ้ากุ้งก็คงไม่ถูกนัก เพราะสมัยกรุงศรีอยุธยา มีอุปราชมากมายที่ไปไม่ถึงบัลลังก์ เช่นพระพันปีศรีสินในรัชสมัยของพระเจ้าทรงธรรม แต่ก็ต้องยอมรับตรงๆว่า ชื่อนี้เท่และโดนใจ เมื่อนึกถึงเรื่องราวของเจ้าฟ้าผู้เรืองนามในหน้าประวัติศาสตร์ไทย ชนิดที่คนไทยส่วนใหญ่เคยได้ยินชื่อของพระองค์ทั้งนั้น ดังนั้นจึงขอใช้ชื่อนี้ในการเล่าเสียก็แล้วกัน ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ เจ้าฟ้ากุ้งหรือพระนามจริงว่าเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐสุริยวงศ์ทรงเป็นพระโอรสในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่ประสูติแต่กรมหลวงอภัยนุชิต พระพันวษาใหญ่ผู้เป็นอัครมเหสีเอก นั่นจึงไม่แปลกที่ในฐานะพระโอรสองค์โตของมเหสีทำให้พระองค์หมายมั่นปั้นมือว่าจะได้สืบราชบัลลังก์ต่อจากพระบิดากระนั้นก็ต้องทรงคอยระแวงเจ้าฟ้านเรนทรกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์ซึ่งเป็นโอรสองค์โตของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระที่บวชในร่มกาสาวพัสด้วยไม่หมายปองในราชสมบัติแต่หากยังเป็นที่โปรดปรานในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจนถึงรับเป็นโอรสบุญธรรมอีกทั้งยังอยากถวายบัลลังก์คืนให้แก่หลานรักองค์นี้ ทำให้เมื่อคราวล้มป่วยเกิดความกังวลว่าจะทรงตั้งใจให้เจ้าฟ้านเรนทรเป็นรัชทายาทเจ้าฟ้ากุ้งจึงวางแผนให้พระองค์เจ้าชื่นพระองค์เจ้าเกิดสองพระโอรสของพระองค์ไปทูลเจ้าฟ้านเรนทรมาที่ตำหนักขณะเดินทางมาเยี่ยมไข้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก่อนจะซุ่มทำร้ายหากแต่ท่านมีวิชาแก่กล้าฟันได้แค่พอจีวรขาดแต่ไม่ระคายเนื้อหนังเจ้าฟ้ากุ้งรู้ว่าโทษนี้สูงนักด้วยความกลัวจึงหนีไปอยู่ตำหนักพระมารดาฝ่ายเจ้าฟ้านเรนทรไปเยี่ยมพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เมื่อถูกถามเหตุจีวรขาดก็ทรงตอบว่าเจ้าฟ้ากุ้งหยอกเอาอย่าได้เอาโทษเลยหากแต่ไม่เป็นผลพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศส่งทหารไปจับที่วังไม่พบเจอเจอแต่พระองค์เจ้าชื่นพระองค์เจ้าเกิดสองบุตรผู้สมรู้ร่วมคิดก็ให้จับตัวไปสำเร็จโทษ ฝ่ายเจ้าฟ้ากุ้งหนีไปขอบารมีเจ้าฟ้านเรนทรที่ตนเองคิดร้ายก็ได้คำแนะนำให้บวชอาศัยผ้าเหลืองหนีโทษประหารจึงจำใจทำตามซึ่งหากปล่อยให้มหาปราชญ์งานกวีบวชไปตลอดก็จะน่าเสียดายแต่ก็มีเหตุให้ได้รับอภัยโทษด้วยว่าในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบ พระพันวษาใหญ่ประชวรใกล้สวรรคตจึงขอร้องให้อภัยโทษให้พระโอรส ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ เจ้าฟ้ากุ้งได้รับแต่งตั้งให้เป็นกรมพระราชวังบวรสถานอุปราชณวังหน้าหากแต่ทรงประชวรเป็นโรคคุชราชไม่อาจเข้าเฝ้าได้ถึงสามปี ระหว่างนั้นฝ่ายเจ้าสามกรม พระอนุชาที่เกิดแต่พระสนม คือกรมหมื่นจิตสุนทร กรมหมื่นสุนทรเทพ กรมหมื่นเสพภักดี หวังจะแย่งบัลลังก์ซึ่งบังเอิญได้ทราบความลับสำคัญ คือการลักลอบเป็นชู้ของเจ้าฟ้ากุ้ง กับเจ้าฟ้าสังวาลผู้เป็นสนมของพระบิดา จึงใช้โอกาสนี้ให้กรมหมื่นจิตสุนทรเข้ากล่าวโทษเอาผิด ทางเจ้าฟ้ากุ้งก็จำนนต่อหลักฐานรับสารภาพ ต้องพระราชอาญาเฆี่ยนสองร้อยแปดสิบที แยกให้เป็นยกยกละสามสิบที แต่เฆี่ยนได้หนึ่งร้อยแปดสิบทีก็ขาดใจที่วงคตไป ขณะที่เจ้าฟ้าสังวาลชูรักถูกเฆี่ยนเพียงสามสิบที ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว สิ้นใจตามไปเช่นกัน พระบรมอัฐิของเจ้าฟ้ากุ้ง ถูกบรรจุที่เจดีย์ในวัดชัยวัฒนาราม เคียงข้างปรางประธาน แต่เรื่องราวของเจ้าฟ้านักประพันธ์ไม่จบแต่ตรงนี้ เพราะเรื่องราวยังดราม่าต่อมายังรุ่นลูกของพระองค์ คือเจ้าหญิงมิตร หรือหม่อมปทุมนั่นเอง เรื่องคือเมื่อกรุงแตกแล้ว พระเจ้าตากกู้อิสรภาพก่อตั้งกรุงธนบุรีขึ้น เพื่อความชอบธรรมในการครองบัลลังก์ จึงได้นำบรรดาเจ้านายฝ่ายในหลายพระองค์มาเป็นสนม หนึ่งในนั้นคือพระองค์เจ้ามิตร พระธิดาเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเอง แต่เรื่องมันไม่จบลงง่ายๆ ตรงที่ยังมีลูกพี่ลูกน้องหลายคนมาขอเป็นสนมร่วมกัน คนสำคัญคือหม่อมเจ้าฉิม และหม่อมเจ้าอุบลนั่นเอง หม่อมเจ้าฉิมนั้นเป็นพระราชธิดาในกรมหมื่นจิตสุนทร หรือผู้กล่าวโทษเจ้าฟ้ากุ้ง ให้ต้องพระราชอาญาถึงสิ้นพระชน ขณะที่หม่อมเจ้าอุบลเป็นพระธิดาในกรมหมื่นเทพพิพิธ พี่ชายกรมหมื่นจิตสุนทร ซึ่งแม้จะอยู่ฝ่ายเจ้าฟ้ากุ้ง แต่ได้รับหน้าที่เฆี่ยนตีพระเชษฐาจนถึงที่วงคต โดยนอกจากแค้นของพระบิดาแล้ว ฝ่ายหม่อมอุบลและหม่อมฉิม ยังเป็นที่โปรดของพระเจ้าตากขนาดให้บรรทมแนบข้างซ้ายขวาทุกคืน จนตั้งพระครรภ์ในที่สุด แต่กระนั้นเอง ทั้งสองหม่อมแม้จะได้รับการโปรด กลับไปพบรักกับมหาดเล็กหลวง ที่รับมอบให้มาจัดการปัญหาหนูในวัง คือชิดภูบาลชาญภูเบศร เสมอด้วยเรื่องที่เจ้าฟ้ากุ้งเคยกระทำผิด ต่างกันตรงคราวนี้ พระองค์เจ้ามิตรผู้เป็นธิดา เป็นฝ่ายกล่าวโทษ และชะตากรรมของสองหม่อมปรปักษ์ก็ต้องจบลงด้วยโทษประหารที่แสนทรมาน ว่ากันว่าถูกแล่เนื้อเอาเกลือทา แล้วเลี้ยงไว้สามวัน ก่อนจะตายอย่างอนาถ สุดท้ายก็โดนตัดหัวเสียบประจาน ซึ่งสร้างความโทมนัสให้แก่พระเจ้าตากเป็นอย่างมาก จนถึงกับตรัสจะตามสนมรักไป ข้าราชการและพระผู้ใหญ่ต้องช่วยกันปลอบโยน ขณะที่หม่อมเจ้ามิตร คงความสะใจที่ได้ล้างแค้นให้พระบิดาสำเร็จในที่สุด ย้อนกลับมาฟังความห้าวของเจ้าฟ้ากุ้ง ผู้ไม่กลัวกฎหมาย เล่นชู้พระสนมลอบฟันเจ้าฟ้านเรนทร ขอย้อนเล่าไปถึงเจ้าฟ้ากุ้ง หรือพระนามว่าพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนเสนาพิทักษ์ หรือเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐสุริยะวงศ์ พระโอรสพระองค์ใหญ่ในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เป็นผู้ที่ถูกวางให้ปกครองกรุงศรีอยุธยา สืบต่อจากพระราชบิดา เพราะเป็นผู้ที่มีพระปรีชาสามารถฉลาดดักแหลม สมกับเป็นกวีเอกแห่งยุคบ้านเมืองดี หลังจากพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสถาปนาพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมขุนเสนาพิทักษ์เป็นกรมพระราชวังสถานมงคลหรือวังหน้ามีราชสิทธิ์สืบราชสมบัติต่อจากพระราชบิดาทำให้เกิดความริษยาขึ้นในหมู่ราชวงศ์ที่หมายปองราชบัลลังก์เกิดเป็นกรณีเจ้าสามกรมทูลฟ้องพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศว่าเจ้าฟ้ากุ้งลักลอบเล่นชู้กับพระสนมคนโปรดในพระเจ้าอยู่หัวสุดท้ายเจ้าฟ้ากุ้งก็ถูกพระราชอาญาจนสิ้นพระชนนั่นเองเหตุการณ์เล่นชู้ของเจ้าฟ้ากุ้งสามารถบ่งบอกอุปนิสัยของพระองค์ได้ว่าทรงเป็นคนที่ห้าวไม่ใช่น้อยเพราะพระองค์ต้องทรงทราบอย่างดีแล้วว่าการประพฤติเช่นนี้เป็นเรื่องผิดมหันต์และหากโดนจับได้ต้องพระราชอาญาสถานหนักแต่เจ้าฟ้ากุ้งก็ยังกระทำเรื่องราวที่ทำให้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพิโรธย้อนไปตอนต้นรัชกาลพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเจ้าฟ้ากุ้งก็เคยก่อเรื่องห้าวๆทำให้พระราชบิดาทรงพิโรธหนักมาแล้วคือกรณีเจ้าฟ้ากุ้งลอบทำร้ายเจ้าฟ้ากรมขุนสุเรนทรพิทักษ์เจ้าฟ้ากรมขุนสุเรนทรพิทักษ์หรือรู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่าเจ้าฟ้านเรนทรเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระมีศักดิ์เป็นหลานอาในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศซึ่งเป็นหลานรักของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศตั้งแต่แผ่นดินก่อนช่วงปลายรัชกาลพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระเกิดการแย่งชิงอำนาจในกรุงศรีอยุธยาเจ้าฟ้านเรนทรผู้ทรงมีสิทธิ์ทางสายเลือดอันดับหนึ่งทรงปฏิเสธราชบัลลังก์และเลือกที่จะยกให้ผู้เป็นอาแทนประเด็นนี้อาจมองได้หลายมุมมองต่างกันเจ้าฟ้านเรนทรอาจจะเห็นสมควรว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศขณะดำรงพยศเป็นกรมพระราชวังสถานมงคลมีสิทธิ์ที่จะครองราชย์ตามกฎหรืออาจจะมองได้ว่าเจ้าฟ้านเรนทรทรงเกรงกลัวอำนาจของอาตนเองจึงยอมยกบัลลังก์ให้และด้วยความห้าวที่กล่าวมานี้ก็ทำให้เกิดเรื่องเลยเถิดเพราะเจ้าฟ้ากุ้งลักลอบเป็นชู้กับสนมคนโปรดในพระมหากษัตริย์จึงนำสู่ความตายในที่สุดนั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอขอบคุณแหล่งที่มา บล็อกดิท ดอท คอม และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานร้อยเรื่องราวด้วยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ